เจี่ยบตานูนเลยมันะตายแล้วนะเอาดิเอาดิเหนมงเจ็บเหมงเจ็บมอเมผม้อกเม่าหเาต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 าไทันตายตายชัวตายัวตายชัวตายชัววลอยวอยวินลายตายชัวตายชัวตายัวตายชัวหนูม่เจียบคนัีายคนเอาดิเอาดิเอาตอเลยน้องตอ